พุ่งแรงทิ่มใจ The Man Thailand ยกระดับเวทีหนุ่มหล่อ พร้อมชูแฟชั่นไทยไประดับโลก กระแสแรงได้อีกแบบพูดถึงไม่หยุดกับเวทีหนุ่มหล่อมาแรงทิ่มแทงใจที่สุดในตอนนี้ ต้องยกให้เลย เวที The Man Thailand 2022 เวทีประกวดหนุ่มหล่อที่ 1 ของไทย ที่จะยกระดับไปสู่ระดับโลก ล่าสุดเมื่อวันที่ 20-22 กันยายนที่ผ่านมา หนุ่มหล่อผู้เข้าประกวดในเวที The Man Thailand 2022 ทั้ง 77 คน ได้เข้าเก็บตัวที่จังหวัดเพชรบุรี และจังหวัดราชบุรี โดยมีกิจกรรมมากมายทั้งไปบุกตลาดน้ำดำเนินสะดวก แฟชั่นโชว์ ชุดว่ายน้ำที่ริมสระว่ายน้ำ เชอรีสอร์ท
Waiting. All I want, all I want,
กาล่าไนท์ ชุดผ้าไทย การออกแบบรังสรรค์ผ้าไทยให้อินเทรนด์
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
และเดินทางไปต่อที่ Horse Family ที่อำเภอบ้านโป่ง ราชบุรี หนุ่มๆร่วมเตะบอลพร้อมขี่ม้ากันอย่างคึกคัก สำหรับแฟนๆ ที่ต้องการติดตามหนุ่มๆ ทั้ง 77 คน สามารถติดตามได้ที่เพจ The Man Thailand หรือ TikTok @TheManThailand และ IG @OfficialTheManThailand
โอเคก่อนอื่นเลยเนาะต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับ เพราะว่าต้องตั้งโต๊ะสัมภาษณ์ถึง2รอบ แต่ซีนเนี้ยจริงๆแล้วอยากให้เป็นซีนที่สำคัญ เพราะว่ามันเป็น mission ที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันของเราเป็นหนึ่งใน mission ที่ยิ่งใหญ่ในการประกวดครั้งนี้ เพราะว่าตอนนี้เรามีการที่จะบอกว่าเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็เลยก็ในเรื่องของการนำเอาแฟชั่นนะครับนำเอาผ้าไทยเพื่อมาพัฒนาออกสู่ตลาดสากลนะครับ ซึ่งมันจะ เราคิดว่าเราจะ import export ดิ export สินค้าควบคู่กันในแบบนะครับ สู่ตลาดสากล ก็คือความพิเศษคือเราจะแตกต่างจากเวทีอื่น
ครับผม
เนื่องจากที่เคยแจ้งตั้งแต่ต้นนะครับว่า เวทีเราเนี่ย ผู้จัดเอง ทั้งน้องน็อตแล้วก็พี่หนุ่ยนะครับ ก็คือ ทำงานเกี่ยวข้องกับวงการแฟชั่น แล้วก็เราอยากจะผลักดันแฟชั่น เป็น main หลักนะครับ ซึ่งเวทีอื่นเราอาจจะมุ่งเน้นในเรื่องของการประกวด เฟ้นหาบุคลากรอย่างเดียวนะครับ แต่ของเราเนี่ย จะทำควบคู่กันไปนะครับ กับเรื่องของการพัฒนาดีไซน์จากผ้าไทย แล้วก็ควบคู่ไปกับบุคลากรด้วยครับ อันนี้คือสิ่งที่เราแตกต่าง เรามีการแบ่งออกเป็น2 part นะครับ ที่จะเห็นได้ว่าเรานำเอากูรูแฟชั่นเนี่ยมาเพิ่ม4ท่านเนี่ยถือว่าเป็น สี่อัศวินที่จะบอกว่ามาดูแลในเรื่องของแฟชั่น ในเรื่องของการพัฒนาผ้าแล้วก็พัฒนารูปแบบแฟชั่น ไปควบคู่กับ คณะกรรมการเซตที่ดูแลในเรื่องของ การประกวดการเฟ้นหาบุคลากรแฟชั่น หรือว่านายแบบอันนี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าอันที่หนึ่งThe Man Thailand เนี่ย คือจุดมุ่งหมายคือเฟ้นหาไปประกวด Mr. World นะครับไอเนี้ยแหละคือเป็นตัวที่เราคิดว่า เอ๊ะในเมื่อเราหาบุคลากรไปสู่เวทีสากลได้ทำไมเราไม่เอาผลิตภัณฑ์ไม่เอา product ของไทยควบคู่กันไปครับผมครับ
ในส่วนของพวกเรานะครับจะมาดูแลเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าอย่างเดียวเลย คือพี่หนุ่ยก็แบ่งกรรมการชัดเจนว่าทีมนี้ดูบุคลิก แต่ทีมของเราจะดูเรื่องเสื้อผ้าแล้วก็การหยิบผ้าไทยมาใช้ให้มันดูร่วมสมัยและให้มัน ไม่เป็น traditional ไทยอะครับ ให้ไทยมันร่วมสมัยแล้วก็ไปสู่เวทีโลกได้ ครับ เน้นการนำไปใช้ได้จริง
คิดว่า น่าจะมีสิ่งบางสิ่งเนี่ยเริ่มดีแล้วอะครับ แต่คิดว่าถ้าได้ทีมที่ปรึกษาด้านแฟชั่น พัฒนาร่วมด้วยอะครับ คิดว่าเสื้อผ้าน่าจะมีความทันสมัยแล้วร่วมสมัยมากขึ้น แล้วก็ เหมือนว่าเป็นประโยชน์สองทางอะครับ สามารถช่วยทั้งเรื่องของเผยแพร่วัฒนธรรม แล้วก็เป็นสินค้าที่ได้ในตลาดโลกด้วยครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับจริงๆแล้วเรื่องจุดเด่นนี่คือเรื่องของอัตลักษณ์เพราะว่าทุกภาคเนี่ยจะมีจุดเด่นไม่เหมือนกันนะครับวันนี้ได้เห็นความหลากหลาย แล้วก็ที่ดีก็คือได้ส่งเสริมชุมชนนะครับได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเสื้อให้ร่วมสมัย แล้วก็เป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่ สามารถไปต่อยอดได้ ซึ่งจะรู้สึกว่าแต่ละแบบหรือว่าแต่ละชิ้นผ้าเนี่ยสามารถที่จะไปดีไซน์เพิ่มเติมหรือว่าพัฒนาไปได้ต่อไปครับ
ก็เป็นดีไซเนอร์รุ่นน้อง
แน่นอน
อาจจะไม่ใช่รุ่นน้องอาจจะเป็นรุ่นเดียวกันรุ่นพี่อะไรเงี้ยก็แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ใช้ผ้าที่เป็น แต่ละท้องถิ่นได้ดี แล้วก็คณะกรรมการของเราทั้ง 4 ท่านก็มีความคิดเห็นตรงกันที่หนึ่งก็คือเสื้อผ้าที่สวมใส่ได้จริง แต่ว่าในทำนองเดียวกันเนี่ยมีความครีเอทีฟผสมลงไปด้วย แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของ attitude ของน้องนายแบบที่ช่วยทำให้ชุด บางชุดมันอาจจะดู plain มาก แต่พอมันใส่ลงไปตัวน้องบางคนที่character เขาชัดเจนนะฮะ ชุดมันกระเด็นออกมาเลย แล้วซึ่งก็เราก็จะวงหรือดอกจันหรือจะให้คะแนนเต็ม แล้วพอเรามานั่งคุยกันปุ๊บเนี่ยทำให้ทุกคนมองเห็นว่าน้องบางคนเริ่มฉายแสงออกมาแล้วว่าขนาดชุดเรียบเขายังเอาอยู่
คือความคาดหวังทุกคนมีนะครับ เราก็คาดหวังว่าเรา จะพัฒนาเวทีเราให้แบบว่าให้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น เพราะว่าใน ควบคู่กันไปเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของการสร้างผลประโยชน์ล้วนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์กับเด็กที่เข้ามาประกวดเอง เรา แนะนำ หนทางหรือวิชาชีพให้เขามีเส้นทางให้เขาเดินนะครับ เพราะว่าที่เรามองไว้เนี่ยเราจะมองว่าอ่ะหลากหลายสาขาทั้งในแบบแฟชั่น เล่นหนังหรือว่าร้องเพลงประมาณนี้ซึ่งเราก็คือค่อนข้างครบ ในสิ่งนี้ แล้วตอนนี้ยิ่งมีแฟชั่นเข้ามาอีก มันก็ยิ่งมีความหลากหลายมากขึ้น เราก็คาดหวังว่าความแตกต่างของเราเนี่ย มันจะบอกว่าทำให้เราก้าวไปถึงจุดที่เราคาดหวังไว้ มั่นใจมากครับ เพราะว่าตั้งใจว่าเด็กที่น้องๆเนี่ยที่ได้มาเนี่ย เราจะ ส่งเขาให้ไปถึงจุดเขาคาดหวังที่เขาอยากได้ที่เขาต้องการ เพราะว่าเป็นจุดที่เราคาดหวังเหมือนกันครับรอบตัดสินก็คือวันที่ 6 พฤษภานะครับ ซึ่ง อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนที่สนใจนะครับ ทั้งในด้านของการประกวด ทั้งในด้านของแฟชั่น มาเดินทางมาร่วมงานในส่วนนี้ แจ้งให้ทุกท่านทราบเลยนะครับ ว่า สถานที่จัดคือ Space Plus ซึ่งจุคนได้ 3,000 คน แล้วเราเปิดฟรีให้ทุกคนเข้ามาร่วมงาน เข้ามาร่วมเชียร์ เข้ามาร่วม เป็นหนึ่งกับThe Man Thailand ของเราครับผมครับ